หาแนวกินง่ายๆก่อนมื้อนี้ มีวุ้นเส้นอยู่ในตู้ มีลูกชิ้นกับหมู ยอดผักบุ้งอ่อน กำลังงาม อันนี้เป็นผักโหม เอาเอาใส่น้ำ ผักโหมบ้านไปผักโหมบ้านเฮานี่แหละ ใส่พวกผงปรุงรสนี่แหละ ผงปรุงรสสำเร็จรูป ง่ายๆนะ ใส่ก็ใส่ ซอสซีอิ๊วนู่นนั่นนี่แหละ มีหยังก็ใส่ไป ต้มลูกชิ้นก่อนจึง เอาหมูไปหั่น เดี๋ยวหมูใส่ทีหลังนะ ใส่หอมแดงลงไป สาวเห็นหยังก็ใส่ไปโลด ใส่หมู เพิ่มความสมจักหน่อย นิดนึง แล้วก็ผักโหม ใส่กับผักบุ้ง พอลวกๆ ใส่เส้นสุดท้ายเลย ต้องใส่ตอนที่เราปิดไฟหม้อเด้อ ให้หม้อยังร้อนอยู่แต่ให้มันเซาเดือดแล้วมิฉะนั้นเส้นมันสิ เส้นสิได้นุ่มพอดีบ่เละ หอมเจียวนิดนึง พริกป่นพวกหยังปรุงคือจั่ง ก๋วยเตี๋ยวเรานี่แหละ พริกไทยจักหน่อยพริกไทยจักหน่อย ก็เปลี่ยนเรียบร้อย ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นซัมบะปี เส้นก็เหนียวนุ่มพอดีเส้น ผักก็บ่สุกแห้งบ่เฉาเกินไป กำลังเขียวๆ กินคาหม้อได้เด้ข้อย ก็โอเคละ ง่ายๆใส่ซัมบะปี พอแล้วอยู่เดะ